อร่อยไหมครับปาท่องโก๋ยักษ์
อร่อย มันร้อน
อ๋อมันร้อนเหรอลูก ลูกก็ต้องเป่าสิลูก
ที่กวิน เดี๋ยวพี่ดูกบตรงนู้นก่อน กบตัวใหญ่ไหมไม่ตัวใหญ่มันหายไปตรงไหน
พี่จะสุดลูก มานั่งเร็ว
กบ กบอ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 บ กบตัวใหญ่ ตัวใหญ่มัน
เอาลูกอ่ะ อร่อยไหม เอาทำไมอ่ะเอาลูกอย่าไปซื้ออย่างนั้นดิลูก กินดีๆกินดีๆเอาน้ำไหม
ไม่เอา
เอานี่ก่อนเอาถือเองถือเอง เดี๋ยวมาจับให้
มันร้อน
ไอ้อย่าเสียงดังอย่างนั้นสิลูก จับเองจับเอง จับเองสิ จับเองก็ไม่จับคุณชาย
กัดกัด กินเลย
กินให้หมดปากก่อนครับ ให้หมดปากก่อนลูกเคี้ยวเคี้ยวให้มันละเอียดลูก
ท่านมาใจหลักเกี้ย จึง จึง
No no อร่อยปะ อร่อยไหมครับพี่ชอบปาท่องโก๋เหรอลูก ชอบมากไหม มันอร่อยเหรอลูก ยัมมี่ พี่ถือเองเลยถือเองเลยมันหายร้อนแล้วลูก
ทอดก่อน
ปลาหมามาไปแล้วเขาจะได้ออกมา